สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับสี่ประตู Ranger Sport นะครับคันนี้นะครับก็ Ranger Sport ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันของเรานะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้สไตล์การตกแต่งนะครับเราตกแต่งแบบรถรุ่น Raptor ของเราเลยนะครับที่ราคาอยู่เกือบ สอง ล้านบาทนะครับเนี่ยครับคันนี้ตกแต่งออกมาขนาดมิติของตัวรถชุดแต่งต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกับ Raptor เลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าเจ้า Ranger Sport คันนี้นะครับมีการตกแต่งชุดแต่งอะไรกันบ้าง และตัวรถนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากโปรโมชั่นเลยนะครับอันมีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นออกรถนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่ ปีนะครับได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแบบที่สองนะครับมีโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นนะครับรุ่นนี้นะครับเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือแบบที่สามครับเรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้ลูกค้าถึง หนึ่งแสน บาท อยากได้แบบไหนทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอาจจะแนะนำให้นะครับเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับชุดแต่งของเรานะครับเป็นชุด Raptor นะครับกระจังหน้าเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor คันนี้มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นแบบสีดำด้านนะครับนี่ครับมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบน ลูกค้าสามารถเลือกสีไฟก็ได้ หรือเลือกแบบไม่ใส่ไฟก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ จุดต่อมาเลยไฟหน้าของเราเป็นแบบ แอล อี ดี ให้แล้วนะครับพร้อมโคมแบบ Multi Reflector และมี Daytime นะครับที่เป็นไฟเอกลักษณ์ของรุ่นตัว Next Gen ของเราเลยนะครับก็เป็นไฟตัว C-Cam นี่เองนะครับก็ช่วยในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีเยี่ยมมากๆด้วย จุดต่อมานะครับสำหรับตรงบริเวณกันชนด้านหน้าของเรา เราถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับแต่กันชนหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor เลยนะครับนี่ครับสเกลก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งกับ Raptor เลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีที่เราทำนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกับระบบนะครับไฟตัดหมอกช่วยหักเลี้ยวให้อัตโนมัติด้วยเวลาเราหักพวงมาลัยไฟตัดหมอกก็จะสว่างให้อัตโนมัติเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับฝั่งหนึ่งติดฝั่งหนึ่งไม่ติดเพราะว่าเรามีการหักเลี้ยวที่พวงมาลัยนะครับห่วงลากจูงนะครับเดิมๆจากโรงงานมีมาให้สองตำแหน่งนะครับสำหรับกรณีเราไว้ใช้งานลากจูงได้ด้วยนะครับนี่ครับด้านหน้าของตัวรถเรานะครับจุดต่อมาเลยฝากระโปรงนะครับตัวนี้ Next Gen นะครับฝากระโปรงก็จะไม่ได้แบบราบเรียบนะครับก็จะมีในส่วนของมิติของฝากระโปรงคันนี้มีติดในส่วนของสกู๊ปนะครับที่เป็นตัวทรง Raptor นะครับตัวนี้ก็ติดรองไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นยึดนะครับในส่วนของซิลิโคนแล้วก็เป็นในส่วนของกาว สาม เอ็ม นะครับนี่ครับติดคู่นะครับด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับเป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะครับล้อแม็กนะครับเดิมๆของรุ่นสปอร์ตของเรานะครับเป็นอลลอย สิบแปด นิ้วคันนี้มีการอัปเกรดเปลี่ยนล้อแม็กนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Crossrader นะครับเป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสอง จุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อแม็กเขาก็นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กลายก้านของ A Vampire นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นลายก้านแบบดำเงานะครับ ก็ทำให้ตัวรถนะครับดูตัวแม็กเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลย ตัวล้อก็เต็มซุ้มล้อเลยนะครับ แล้วก็ทำที่เราเนี่ยนะครับจบเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะในส่วนของการใช้งานเนี่ยนะครับ ตัวล้อนะครับที่มีการเปลี่ยนเนี่ยจะติดในส่วนของบังโคลนหน้าและด้านหลังเรามีการจัดการ ทำให้ลูกค้านะครับใช้งานได้ปกติเลย มีการเปลี่ยนในส่วนของปีกนกนะครับ ตัวนี้เป็นปีกนกของออปชั่นเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับ เพื่อทำให้การขับขี่นะครับได้ใช้งานได้ปกติในชีวิตประจำวันได้เลย มาพร้อมกับในส่วนของดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังของเราก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ มี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับ รวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำเราก็มีมาให้นะครับ ต่อมาเลยครีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับของตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกในด้านข้างของเราก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ กระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้า ราวหลังคาที่เราติดตั้งเพิ่มคันนี้ทำเป็นแบบสีดำนะครับ รวมถึงฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกนะครับ แล้วก็กันศาสตร์นะครับที่เราติดตั้งให้ทั้ง สี่ จุดเลยนะครับ รองเบ้ามือจับกันรอยมาพร้อมกับ smart keyless นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ เอาไว้ล็อกรถคลายล็อกรถที่บริเวณเบ้ามือจับได้ ใช้บันไดแบบสีดำนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมนะครับด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับตัวรถมีการทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง เริ่มจากในส่วนของตัว sport bar นี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ sport bar ก็จะอยู่ในเฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับ เราก็มีการโยกเอามาใส่นะครับในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตของเรา ข้อฝาถังน้ำมัน ถังน้ำมันจุ แปดสิบ ลิตรนะครับ เติมน้ำมันชนิดดีเซลนะครับ สติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับ บันไดเหยียบด้านข้างนะครับ Raptor ยังไม่มีบันไดเหยียบด้านข้าง แต่คันนี้นะครับรุ่นสปอร์ตของเรามีมาให้แล้วนะครับ เพื่อรองรับการใช้งานนะครับ เวลาเราหยิบของจากบริเวณด้านท้ายตัวรถนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี ตอนบนนะครับ กันชนท้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้กาบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ Ford ทำเป็นแบบสีดำด้านนะครับ โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอ สิบ นิ้ว ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัวนูนนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เป็นแบบอะคริลิก หรือจะเป็นสติกเกอร์ติดในส่วนของกาบท้ายนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้อยู่ตรงบริเวณด้านล่างของตัวรถ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้ฝาท้ายก็จะมีตัว Easy Lift ก็คือมีเส้นผ่อนแรงทำให้ save แรงลงไปได้ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็ทำให้เปิดและก็สะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานนะครับ liner ของ Ford นะครับ ตัวนี้กระบะของเราก็มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดของเราเลยนะครับ รองรับการบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันด้วยนะครับนี่ครับ ตัวรถรอบคันของเราเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับ ด้านท้ายเนี่ยบรรทุกได้แน่น ๆ เลยนะครับ ส่วนฝั่งภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับก็เรียกว่าบรรทุกไปไหนกันได้ทั้งบ้านอีกเช่นกัน หรือวางของก็ได้ด้วยนะครับนี่ครับมีแอร์ตอนหลังมาให้ มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับ มีเข็มขัดนิรภัย ไอโซฟิก นะครับ รวมถึงนะครับความปลอดภัยของเราก็จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก จุดนะครับคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยช่วยป้องกัน safety ในเรื่องของผู้โดยสารให้ด้วยนะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับนี่ครับตัวเบาะหนังเดินได้อย่างดีเลยนะครับจากโรงงานปรับระดับเบาะได้ หก ทิศทางนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้นะครับปรับสูงต่ำไฟหน้าได้ด้วยตัวสตาร์ทเป็น push start แล้วนะครับไม่ต้องเสียบกุญแจขันไขแต่อย่างใดนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวพวงมาลัยของเรามีในส่วนของ cruise control มาให้แล้วด้วยนะครับพร้อมปุ่ม multifunction ครบถ้วนเลยนะครับหน้าจอกลางก็เป็น สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแท่นชาร์จไร้สายรองรับระบบ Ford Pass นะครับปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมดด้วยนะครับเกียร์อัตโนมัติ หก speed เนี่ยครับตัวเบรกมือก็เป็นแบบเบรกมือแบบดึงนะครับเรียกว่าเทคโนโลยีครบถ้วนความปลอดภัยครบถ้วนแล้วก็ตกแต่งหล่อๆมาให้แบบนี้นะครับจากทางเรานะครับออกรถที่อั๋นนะครับรับรองจบในที่เดียวแต่งให้ครบหล่อๆแบบนี้พร้อมนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ทั่วไทยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจการออกรถฟอร์ดนะครับไม่ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับโทรมาสอบถามแคมเปญกับอั๋นได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับอาจจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับเพียงแค่ปลายนิ้วทักเข้ามาโทรเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
I, I, I.